ความสุขสงบที่เกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิ ช่วงเวลาแห่งการหยุดนิ่ง เข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆ กับโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษ ดอกไม้บาน ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษ ดอกไม้บาน ผ่านระบบออนไลน์ ที่สถานีซูมดอกไม้บาน โดยเข้าไปที่ zoom072.com/db ระหว่างวันจันทร์ที่ 22 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 เนื่องในวาระครบรอบ 51 ปี วัดพระธรรมกาย และเตรียมกาย วาจา ใจให้พร้อม ในการร่วมพิธีจุดประทีปออนไลน์ 2 ล้านดวง ในวันมาฆบูชา ถวายเป็นพุทธบูชา สวดมนต์ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา ให้ทุกคนทั่วโลก สงบร่มเย็นเป็นสุข พ้นภัยโควิด-19 อย่าลืมให้โอกาสตัวเองและคนที่คุณรัก มาสัมผัสกับความสุขที่แท้จริง ที่สถานีซูมดอกไม้บาน zoom072.com/db ด้วยกันนะครับ
จะทุ่มชีวิตสร้างบารมี ไปสู่จุดหมาย แม้เสียงฟ้าร้องกึกก้องท้องฟ้าพายุกล้ามากมาย ขอร่วมต่อสู้ฝ่าฟันทลาย กว่าถึงปลายทาง